ทางรองนายกภูมิธรรมนะครับเพิ่นก็ได้สั่งเรียกทูตไทยกลับนะครับพร้อมส่งเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับคืนไปลดระดับความสัมพันธ์กัมพูชาตอบโต้ทันทีด้วยการส่งทูตกัมพูชากลับประเทศหลังทหารไทยได้เหยียบกับระเบิดขาขาดอีกหนึ่งนายซึ่งเรื่องนี้เองครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับหลังการเกิดเหตุทหารชุดลาดตระเวนเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกนายว่าขณะนี้รัฐบาลสั่งการให้ปิดด่านชายแดนตามกองทัพเสนอและก็ได้พิจารณาแล้วว่าเฮานี่จะลดระดับทางการทูตโดยเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและกระทรวงเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยคืนกลับไปเช่นเดียวกันและก็สิมีการพิจารณาระดับความสัมพันธ์เพิ่มเติมทั้งนี้ครับก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศยื่นหนังสือประท้วงไปแล้วว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นเป็นระเบิดใหม่พิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเมื่อก่อนเดินลาดตระเวนนี่เฮานี่บ่เคยมีแต่ตอนนี้เป็นระเบิดที่เกิดใหม่ทั้งนะครับทั้งเบิดในเวลาใกล้เคียงกันดังนั้นเองเฮากะยกระดับการตอบโต้ให้เหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ